ช่วงสัมผัสความอร่อยกับอาจารย์เผ่าทอง
สวัสดีครับ ช่วงสัมผัสความอร่อยกับอาจารย์เผ่าทองทองเจือวันนี้นะครับ มาถึงจังหวัดลำพูนเลยนะครับ เรามาที่ขัวมุง ขัวมุงนี่ก็คือขัวคือสะพานนะครับ มุงก็คือมีหลังคาคลุม อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดลำพูนนะครับ เวลามาเที่ยวจังหวัดลำพูนก็อย่าลืมแวะมาที่กาดขัวมุงอยู่ตรงไหน อยู่ตรงข้ามกับวัดพระธาตุหริภุญชัยเลยครับ ที่ลำพูนของเราเนี่ยแหละครับ มีชื่อเสียงนะครับ ขอบคุณมากเลย เราก็จะเดินกันไปจนสุดสะพานแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้จะสุดสะพานแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำกับข้าวครับ ในเวลาที่กรุงเทพกำลังร้อนดับจิตนะครับ ที่จังหวัดลำพูนตอนนี้นะครับ ข้างหลังผมเนี่ยก็คือแม่น้ำกวง เป็นหัวใจของแม่จังหวัดลำพูน คู่กันกับแม่น้ำปิงนะครับ แล้วก็จะมีกาดขัวมุงอยู่ด้านหลังผม ตอนนี้ถึงช่วงที่เราจะทำอาหารภาคเหนือรับประทานกัน วันนี้เราเดินทางมาไกลจนถึงจังหวัดลำพูน ก็ต้องทำอาหารที่ไม่หลุดธีมของทางภาคเหนือ แหนมผัดไข่ทรงเครื่องนะครับ เริ่มลงมือเลยไม่ให้เสียเวลา แหนมผัดไข่นะครับ เปิดไฟทันที ก็คะเนว่าน้ำมันพอร้อน อาจจะยังไม่ได้ร้อนมากอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ก็เอาร้อนพอปานกลางนี่แหละเจียวกระเทียมลงไป นะครับ ระหว่างนั้นหยิบมาเตรียมไว้หอมใหญ่นะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับนี่อย่าไปรอให้มันเหลืองกว่านี้ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย หอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่ผัดสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเริ่มสุกละนะครับ ผัดจนสุกนุ่มแล้วนะครับ เริ่มนุ่ม ไม่ให้เสียเวลาใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศของเราเอาเม็ดออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปผัดอีกแล้วมีสีมีสันสวยงามแล้วมะเขือเทศก็เป็นอะไรที่สุกง่ายนะครับ ใกล้จะได้ที่แล้ว แล้วก็เป็นผักหวานใส่ลงมา
Feel today, feel today. I just wanna feel something too.
น่าทานมากเลย นี่จริงๆแค่นี้นะ ปรุงเครื่องก็ได้ที่แล้ว ระหว่างที่ผัดเนี่ยทรงเครื่องอันนี้เนี่ยผมจะเหยาะซีอิ๊วถั่วเหลืองลงไปเลย ไม่ได้ใส่ไปกับไข่นะครับ ใส่ซีอิ๊วถั่วเหลืองลงไปนะครับ แล้วผมก็จะตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้คลุกลงไปก่อนกับผักนะครับ แค่นั้นเลยนิดเดียวได้รสแล้วนะครับ และที่ผมจะใส่ที่ก็คือซอสพริกศรีราชา
If I can stop now, I'm going.
ผักก็เริ่มสลดแล้วนะครับตอกไข่ลงไป
Can't slow me down.
กวนเข้าด้วยกันเราจะไม่ใส่แหนมนะครับจนกว่าไข่มันจะเซ็ตตัว
Leave, I'm leaving. Oh.
เริ่มเซ็ตตัวแล้วเนี่ยนะครับขยับเป็นเหมือนกับกึ่งกึ่งไข่เจียวจากนั้นนะครับก็แหนมสิฮะยีลงไปเลยตักไข่กลบกลับเข้ามาแหนมผัดไข่ของผมเนี่ยไม่มีน้ำมันเยิ้มแล้วก็เดี๋ยวเอาจานมาเตรียมได้เลยพอขึ้นอย่างนี้แล้วมาเลย วุ้นเส้นโรยลงไปต้นหอมสักหน่อยโรยลงไป ผักชีสักนิดโรยลงไป พริกแฉลบนะครับกระเทียมดองนะครับกระเทียมโทนดองนะครับใส่ลงไปไม่ต้องใส่น้ำเพราะมันจะทาแฉะนะครับ เราก็เอาขึ้นได้แล้วนะครับเดี๋ยวจานมาแล้ว ร้อยแล้วนะครับแหนมผัดไข่ทรงเครื่องใส่ผักหวานนะครับอันนี้เต็มยศจริงๆเลยสัมผัสความอร่อยกับอาจารย์เผ่าทองทองเจือวันนี้ที่จังหวัดลำพูนต้องขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีเมนูอร่อยแล้วก็น่าตื่นเต้นมานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังรับชิมอีกมากมายสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาสวัสดีครับ
I just wanna be okay, be okay, be okay. I just wanna be okay.
สนับสนุนความอร่อยโดย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
Be okay, be okay, be okay. I just wanna be okay today.